ขอครับ นะครับผมนายเจมส์เก้าสามเก้าครับ เออจริงผมก็จะเริ่มอัด cast ตั้งนานนะครับเพราะดูมาเรเดอร์อยู่นะครับ ดูมาเรเดอร์เกมอยู่นี่ดูจบแล้วครับก็เลยว่าจะมา cast เกมสักหน่อยเป็นอ่าตอนนี้จะเป็น Play Time เป็นหลักนะครับเพราะ ผมว่าจะ ตั้งเขียนนิยายต่อให้จบครับปิดเล่มสักทีหนึ่ง แล้วก็ นั่นจะนี่จะผมจะลอง Play Time แล้วนะครับนี่คือผมนั่งลองคิด Play Time ไว้อยู่ครับ คือว่าจะ cast นะครับคือปัญหาเสียงแทรกมาครับผมรู้ว่าตามจากไหนตอนแรกผมว่าเป็นพัดลมบ้านผมเอง แต่คือโอเคครับคนนี้ผมลองพัดลมเบอร์เบาๆหน่อยเพราะยังตอนนี้อากาศเย็นครับผมจะ แบบว่าถ้าเปิดแรงไปเดี๋ยวอากาศมันหนาวมากเนอะผมจะชัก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 เอาครับ วันนี้ก็รู้แล้วครับว่ามาจากเครื่องดูดอากาศผมเองครับคือเวลาเปิดแรกๆพอเปิดครั้งแรกครับพัดลมอากาศผมจะเสียงดังมากมาก ดังจนน่าหนวกหูเลยครับ นี่ผมมาหาทางแก้แล้วโอเคครับผมต้องพยายามหาทางให้มันเบาลงก่อนการเปิดเสียงนี้ไปเรื่อยจนกว่ามันจะเบาเองครับแล้วก็ ต้องพยายามนิดนึงครับพัดลมอากาศผมถึงจะเบานะครับเพราะมันก็เก่ามากเลยด้วยครับมัน ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น จะผมแก้ปัญหาเสียงแทรกได้ละวันนี้จะมา Play Time กับ เกมที่ผมชอบมากๆเกมหนึ่งเลยครับที่รู้สึก คุ้มมากซื้อมาครับแม้จะยังไม่จบเพราะว่าคลิปยากมากแต่คือผมก็นั่งเล่นคิดว่าตอนนี้ผมเล่นไปสองชั่วโมงแล้วครับเมจิก้า ไม่สบายเลยนะ วันนี้อยู่กับเอ่อ เอ่อวันนี้อยู่โหมดขอเอ่อ โหมดชื่อว่าคาเลสเกอร์ครับคาเลเจอร์ เออเหมือนโหมดพิเศษครับจะมีหลายโหมดมากเลย นี่เป็นโหมดเหมือนคล้ายๆ Survivor นะครับ รอบๆไปนะ ผมก็ใช้พวกคลาสสิกสู้นะครับ ผมชอบอันนี้มันธรรมดาธรรมดาเหมือนกันนะ ก็คือปกติผมก็อยากเป็นพ่อมดแม่มดนะตอนเด็กครับ เกมนี้ตอบสนองผมดีนะครับคือผมเป็นเกมเล่นเกมไฟไฟยิงลูกไฟไฟโพไฟแวร์ อะไรชักนะเออนี่แหละเกมแนวพ่อมดแม่มดผมหามานานแสนนานเหลือเกิน อืมสร้างสรรค์เรื่องการสงเวทครับเช่นครับ เช่นเอาสายฟ้า มาผสมกันกลายเป็นคลื่นแสงครับ หรือสายฟ้าไฟคลื่นแสงครับโอเคเดี๋ยวขอขอขอเคี่ยวยาวใช้สุขสิบผมคือ นี่แน่ฟอนโนวาผมชอบท่านี้มากเลยครับฟอนโนวาผม เล่นในการผ่านตรงนี้ผมผ่านหลายด้านท่านี้มาเยอะครับแต่หลังฟอนโนวาผมเริ่มจะแป๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เล่นจบแล้วผมจะมี อาจจะมีแค่แค่เป็นด่านไหมไม่ฟันธงนะครับตอนนี้ผมไม่ฟันธงในการ cast มาเป็นด่านดีไหมนะครับแต่ผมขอไม่โทษชาวไว้เซิร์ฟกันนะ นี่ไงโดนเลยโดนเลยโอ้ยเอาเลยพี่โต ผมเคย ผมเคยแบบไม่ดีกับท่าประมาณนี้ด้วยครับ คือมีท่า Thunder Thunderbolt ครับแบบแบบเวอร์ชันแบบที่ว่าเป็นแบบเออผ่าหลายทีครับแล้วผม เหมือนการตามสนองครับผมโดนฆ่าตัวเองขาตัวเองตาย ทีนี้รู้สึกสมจริงดีนะครับ นี่เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ข้อที่ผมก่อน เออเออ อะตอนไหน ว้า อ๋อ ยังไง โอ้ยปกติผมจะแบบ เขาเรียกผ่านที่อันนี้ขอแก้ตัวหน่อยครับคลิปพิเศษนะอันนี้เราจะได้สองรอบเลยนะครับ เอ่อเอาเป็นสามรอบกันมาดูกันนะว่าผมจะผ่านไปกี่คลิปเนี่ย เมื่อกี้รอบ test นะครับผมจะลอง test วิดีโอด้วย วันนี้ผมจะใช้ตัวไหนดี ผมยังมีไม่ครบนะครับทีโอเดลซีถูกจริงแต่ผมไม่ใช่บัตรตัวเองซื้อนะผม แบบพี่ซื้อให้นะครับฉะนั้นผมก็ต้องเก็บตังค์รอก่อนบวกกับผมเล่นแล้วผมเล่นสายศิลปะด้วยครับ มันก็เลย อาจจะหมดตังค์ไวนะครับนี่ผมเพิ่งซื้อไปเล่มเดียวเองนะผมรับบาทตอนนั้นอุปกรณ์หมดไปเป็นพัน <laughs> ก็เลยโอเคเดี๋ยวลองเริ่มพอแล้วผมดูก่อนผมเล่นตัวอะไรดี <coughs> กัน <coughs> ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นจอมเวทเกี่ยวกับไฟนะครับ ครับดูเลย ซึ่งผมจริงๆผมชอบสีฟ้านะแต่บูเห็นชุดผมไปแล้วผมอยากชอบสีเหลืองกว่าครับจะได้ถึงตัวละครชื่อวีวีครับตัวสีเก้าครับคือผมชอบตัวนี้นะอ๋อตัวนี้เป็นคอกอัพนะครับ อ้างงงครับ ถ้าใครเคยมาเจอเกตมุกผมนะครับถ้าใครไม่ดูอาจจะงงคือครับมันให้โลก slow motion ได้นี่เองครับมันให้ เพื่อการที่ผมจะสามารถ combo ง่ายขึ้นครับหรือว่าสามารถส่งไปได้ไวครับ เพราะว่าใครแกดีครับก็ slow motion อ่ะ มันทำให้ทุกอย่างช้าจริงครับตัวเองด้วยครับแต่คือ ตอนส่งไปครับมันจะส่งไปไปได้อยู่ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ครับพี่ ส่งส่งไว้ที่ดีๆมาค่าเดี๋ยวนี้ ฮะอะไรอ่ะเอ๊ะไม่เคยใช้นี้เลย นะเคย อ๋อเนี่ยเวทเสน่ห์นะครับมันคือเวทเสน่ห์ อ้าว มันคือเวทเสน่ห์ครับ ผมว่ามันจะห้องใหม่พัฒนาดีขึ้นตรงเรื่องของระบบการเกาะนะครับเพราะแต่ถ้าเมื่อก่อนนะครับเกาะนี่โห ใส่ทีอยู่อยู่อยู่เกือบ เป็นชั่วโมงเลยครับ ทำอะไรได้ครับ นี่แค่คืออะไรอ๋อเหมือนผ้าสลายครับของอ้าว เดี๋ยวดูดีครับ เวทอ๋อเวทก็ช้านะอ่ะผมดูผิดนะ เห็นไหมครับมันจะเช้าเช้าผมไม่รู้อ้าวก็ผิด อ๋อโดนอีกชั้น เออใช้สูตรมัน คิดตัวผมแล้ว ผมว่าเสียงจะดีขึ้นนะเวลา เพราะตอนผมแคสอยู่นี่ผมจะไม่มีเสียงว่า มาชัดตรงไหนหรือมีเสียงแทรกดังมาตรงไหนครับ ฉะนั้นอาจจะมีพลาดอะไรบ้างผมก็โอเคครับโอ้ยผมไม่รอแน่อ้า เดี๋ยวผมผมไปรอตรงนี้กันสักทีอยู่ เป็นเมจิก้าเป็นเกมเดียวที่ผม ใช้จอยไม่ถนัดนะครับเพราะจริงแล้วถ้าแค่ใช้เวทธรรมดาทั่วไปอ่ะ ผมสบายนะ แต่เพราะว่าเออมันต้องสมไวๆครับเวลาเล่นเวลาเล่นจริงต้องสมไวมากครับ จะมาช้าก็ไม่ได้ด้วยยิ่งมาทำอย่างเงี้ยครับใช้จอยผมไม่ถนัดเลย เพราะว่าถ้าใช้จอยเล่นครับจะมันต้องเลื่อนตลอด สองรอบเพื่อไล่เพื่อสมหนึ่งคาถานะครับ อย่างเช่นเวทไฟ กับน้ำแข็งก็ต้องเลื่อน ขวาล่างได้เนี่ยหนึ่งอันนะครับ เพื่อว่าว่าจะผมได้ท่าหนึ่งอ่ะถ้าใคร โอ๊ย <coughs> ขอผิด ถ้าใครมันมือไม่ไหวเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับผมว่า ผมจะประกอบไปทำไมเนอะก็ดีอย่างที่ว่าเราหลบง่าย เรารู้นะคือทำอะไรแต่เราก็ไม่โดนอยู่ดี ไม่ผมก็ทำงานแล้วเฉย อ๋อเปียกนะพี่เดี๋ยวผมใส่ก่อน โอเคผมดูแล้วนะ คิวทีนี้ก็ทำเวฟครับผมได้ขออัพมันดูเท่กว่าเนอะ ก็ผิดแล้วก็ความผิดเต็มที่เลย ผมรู้ผมติดไฟด้วย teleport teleport กับอะไรแก๊สโอแก๊สถ้า ถ้าวางเพลิงนะครับ อ้าวเอ๊ะมันเหลือตัวหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ ล้างลำแสงอุลตร้าแมน <coughs> เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น อ๋อต้องนี่ก่อนนะครับผมวางนั่นก่อนนะแล้วก็จุดไฟเผา <coughs> ครับ มันก็เหมือนน้ำมันนั่นเองครับหน้านี้ มันคือแก๊สโซฮอล์ <coughs> โอ้เออก็ผิดอีกแล้วถ้าผมก็ดีอย่างนะผมได้ ผมได้มีอะไรกด controller เอ้ยกด control เล่นบนหน่อย <coughs> ผมไมค์กดก่อนไปก่อนนะผมได้สบายขึ้น ชีเมนช่วงนี้ผมไม่ได้กดอะไรครับ โอ้ เดี๋ยวนะผมจำสิ่งนี้ได้ มันคือข้อมดข้อบนไม้นะครับมันจะสามารถอัญเชิญคาถาของมันสามารถอัญเชิญได้ผมต้องการคาถาของมันนะครับ โอเคผมมีแล้วผมต้องการละเอาเลย หมดแล้วโย โอ้ เดี๋ยวผมฟอดมั่งอ้าวก็พี่อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไปจ้าจ้า เอาไปชิมซะ อ้าวนี่ไฟ ผมฟอดมันก่อนเพื่อความที่เป็นผมครับ แหมข้อดีของฟอร์ดคือครับมันจะโอ้แต่ไฟฟ้าแรงกว่า เอ๊ะไม่ใช่ต้นไม้นี่ ผมจะได้ทาต้นไม้อะต้นไม้มันชุดจอกป่าๆนะครับมันจะมีขับวันเดียวครับ โอเคคลิปนี้ผมจะสามรอบนะ รอบสุดท้ายครับ อืม ตัวไหนดีเนี่ย เอาด้วยกัน โฮมาทอส ปลาคงจากหน้าบ้านนะครับกับหน้าเดิมนะครับ รอบนี้มาดูกันว่า นี่เขาจะดองคลิปเพทาไว้นะครับ ไม่พอครับคือ ส่วนเพทาข้างหน้าผมวางแผนไว้ก็มีเอ่อคอนท่านะครับเกี่ยวคอนท่า เกี่ยวคอนท่าคาเมนไรเดอร์ ก็ไปนะ เดี๋ยวเรื่องแผนนะครับเดี๋ยวผมบอกทีนะว่าเพทาข้างหน้าผมจะมีแผนอะไรบ้างนะครับ แล้วคนนี้ผมจะพยายามเล่นให้เยอะที่สุดนะ โอ้อันนี้อันนี้ดีผมว่าอันนี้มันอัญเชิญอะไรมันดู เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ คือเอจิก้าครับบางตัวครับต้องใช้สิ่งที่มันชนะนะครับเพื่อรักษาได้ อย่างเช่นเจ้าเนี่ยครับเจ้าตัวนี้ผมเล่นอยู่นะครับมันเป็น เป็นพวกสายฟ้านะครับเพราะงั้นจะใช้ยาจะใช้ท่ารักษาแบบปกติไม่ได้ครับต้องใช้ให้ชนะครับคือสายฟ้าครับให้ตัวนี้คือผมจะทำตัวเองเปียกไว้ก่อนนะครับ ครับเปียกชื่อเลยนะแต่ว่าใช้สายฟ้าพอใช้สายฟ้านี่ผมจะรักษาเลยไม่ต้องเสียเวลารอนะ ครับนี่คือข้อดีของโมบางตัวนะครับเป็นมันเรียกว่าคือ เราใช้โค้ดบางตัวครับความสามารถมาจาก โมบางตัวเนี่ยความสามารถมันจากไม้เท้าเอาไปเลย เพราะ <laughs> คือข้อมูลบางตัวครับความสามารถมันมาจากไม้เท้า โดยตรงครับคือไม่มีเท้าก็เหมือนเอาง่ายมันก็เหมือนคาเมนไรเดอร์ครับ ไม่เข็มขัดก็แปลงร่างไม่ได้ พ่อมดในเกมจิก้าก็เหมือนกันครับคือถ้าไม่เข็มขัดมันก็ เอ๊ะไม่ใช่ไม่ ไม่มีไม้เท้าของมันเองไม่มีเท้าใช้ความสามารถอะไรไม่ได้แต่ยกเว้นบางตัวนะครับที่มียกเว้นอย่างเช่นเจ้านี่ครับ ไซเบอร์โลนะครับมัน เป็นความสามารถในตัวมันเองคือเวลาสายฟ้ามันจะสาเองได้ครับ มีโดยที่ไม่ทานะ ไม่ใช่เจ้าตัวนี้นี้ผม ไฟมอสนะครับอันนี้ผมโอเคผมเคยโทษผมเคยเถื่อนมันอยู่ครับลบลบหนึ่งตัวนี้คือมีแท้แล้วก็เล่นแท้ครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟครับโดนไฟแล้วพลังเพิ่มอย่างเงี้ยครับ และถ้าดูจากไอ้เจ้านี่ครับเอ่อนี่เป็นน้ำแข็งกันนะ ครับน้ำแข็ง ครับ ครับที่พูดเมื่อกี้อะไรคืออ้อไอ้ตัวนี้ครับเจ้านี่ครับไม่ใช่ว่าเจ้านี่คือเป็นสายเลือก regen เองครับยี่สิบสี่ ครั้งละยี่สิบวีละยี่สิบสี่นะครับ เป็น หกสเปซโลบอ๋อสเปซโลบมันสเปซเหรอ เอ่อหน่อยดีเอากันโอเคผมแถมให้สักรอบอ่ะ กับไอ้ตัวนี้ครับเลือก regen เองได้นะครับ นี่คือเลือก regen นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าความสามารถไม่ได้จากไม้กระทาครับมันมาจากตัวมันเอง เดี๋ยวผมจะลองให้เดี๋ยวผมจะเสี่ยงโดนตีก็ไม่ work ด้วย เพราะมันเจ๋งนะครับมันยิงระเบิดได้ครับ ครับสูตรเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวที่ดูอะไรครับคือเห็นไหม ถ้าปกติอันนี้ก็ไม่เป็นครับใช้รักษาไม่ได้ครับพอไปพอก็ มาครับครับครับเห็นไหมครับว่าเลือดเจ้าตัวนี้มัน regen เองได้นะครับ ที่มันที่มาจากตัวมันเองนะครับ อ๋อผมขนาดผิดโอเคครับ นี่ครับมีสมาธิการเล่นก่อนนะ นี่ ผมไม่ชอบซิก้าคือมันเสน่ห์มันเห็นว่ามันโดนพิษไม่เป็นไรด้วยนะครับ ใช่ป่ะไอ้ยิงสิอ่า มันโกงอ่ะโดนพิษไม่เป็นไรอ่ะ แต่โดนอย่างอื่นมันก็เป็นอยู่ดีครับมีโอ้โอเคผมได้แล้วเทเลพอร์ตสมาร์ทฟินิกอ่าฟินิกเออผมคิดถึงจังเลยโอเคเรียกมันมาช่วยหน่อย อ้าวงานเข้าผมตัวเปียกอีก ที่สมจริงกันนะครับคือถ้าตัวเปียกก็ แล้วเลยครับผมเรียนสีไม่ได้แล้วผมต้องทำการ ก็คือว่าเจ้าตัวนี้มันนั่นไม่ได้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมผมเล่นฟินเนสนะ ปิงเออจงมาช่วยฉันอยู่นี่บีมาคือมันเนี่ยโอ้โหแล้วโดนเจ้านายตัวเองด้วย โอ้ผมเมียวไปไหมเมียวไปหวั่นไหม <laughs> ไปหวั่นซะแล้วนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับคือตัวอย่างพ่อมดนะครับเพื่ออะไรพ่อมดไงที่ซ่อนในการโชว์นะพ่อมดครับว่ามีสองแบบ มีสองแบบคือคอซ่ามาจากไม้คทาชอบไม้คทาครับซ่อนติดตัวมันเองครับซึ่งพ่อมดแบบที่ว่ามีความสามารถติดตัวของมันเองโดยที่ไม่พึ่งคาถาครับมันจะ ความได้เปรียบอยู่ครับตรงที่ว่าพวกตีมจิก้า ว่าตัวจะมีสามอย่างในตัวครับ มีสองสามอย่างในตัวคืออาวุธที่ถือไม้คทาแล้วก็ตัวมันเอง ซับอาวุธที่ว่าเป็นแบบนี้นะครับมีความสามารถในตัวเองด้วยแล้วมีพลังจากคาถาอีกเพราะมันเหมือนมี skill ค่ามากขึ้นนะครับ บางตัวอย่างเช่นอ่า เช่นไอ้เจ้าตัวนี้ครับ ครับมีความสามารถกันอยู่แล้วจริงแต่ความสามารถมันก็ไม่ได้มาจาก ไม่ได้มาจากตัวมันเองครับมาจากแม่คาถาที่มันถืออยู่ ทำให้เวลามันเสียแม่คาถามันไปมันก็จะใช้ความสามารถอยู่แล้วของเองไม่ได้แล้วครับ ใส่ชุดมันมันก็เหมือนกับแค่เปลี่ยน skin นะครับมันเหมือนกับเปลี่ยน skin เป็นผู้ถือ ให้ผมเดาคิดว่าอาจเป็นเพราะว่ามันเหมือนถูกฝึกมาเงี้ยเธอพอเปลี่ยนแล้วมันเป็นตัวมัน อย่างไรครับมีข้อมูลที่เป็นอัศวินเออปีศาจด้วยครับ ก็เขาเขาสร้างคือด้วยตัวมันเองครับมาตัวก็มาจากแมคคานะมาตัวก็มาจากเอ่อ ตัวมันเองนะครับ ซึ่งในพวกพวกประเภทนี้มีมีน้อยมากครับที่ผมลองเล่นดูมาทั้งหมดแล้วเนี่ยครับ มีน้อยมากครับที่สามารถมาจากตัวมันเองมีน้อย เพิ่มจากคาถาล้วนนะครับ แต่ว่าเรื่องเสียงมิจิก้านะครับ ครับเรื่องไปผมก็คือ เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมนะครับ ครับตัวคือเรื่องของแนวโน้มในการ cast เกม Play Time อันหน้าครับ เออ Play Time ครับพี่โอ Play Time เดี๋ยวคนนี้คนยังรวนๆอยู่นะ อ่าไม่เจอคนไหนครับผมก็ยังไม่ ผมคือ cast เกมได้มายังถึงสัปดาห์ ครับผมส่วนเหตุผลที่ว่าไอวีโอผมอัน มันจะมีเสียงแป๊บเออแอร์บ้างคือเสียงมันช็อตครับคือ ที่ว่าเน็ตบ้านผมมัน เน็ตบ้านกาก เน็ตห่วยมากครับคือผม cast เกมครึ่งวันครับยัง ยังแทบไม่ skip เลยครับถ้าไหนคลิปสั้นหน่อยก็ครึ่งวันเสร็จนะครับ ครับคือสามสิบนาทีคือหกชั่วโมงครับประมาณหกชั่วโมงเสร็จครับก็คือเน็ตผมเน็ตบ้านผมมันห่วยมาก ครับ ถ้าลงเกมทีครับมันใช้เวลานานเลยแต่แต่ครับแต่แต่ แต่ผมพอลองไปอัพโหลดที่มอดูมอผม แป๊บเดียวอ่ะสิบนาทีเสร็จแล้วอ่ะอัพเสร็จวิดีโอผมมาพร้อมดูเลยอ่ะ <laughs> ความต่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น แต่ช่วงนี้ผมเขาจะไปมอนะ ฉะนั้นผมจะดองดองเกมไว้นะครับดองส่วนจะเป็นดองเพทาแต่พวกเป็นแคช บล็อกตูนผมจะพยายามอัพโหลดเรื่อยๆครับตอนนี้แซมผมก็ทำไป ห้าคลิปแล้วนะครับเกมซีรีส์แซม อย่างไรแซมเครียดนะครับ เสร็จไปห้าคลิปแล้ว สั้นครับ Play Time วันนี้จะเป็นการดองไว้ครับถ้าใครเห็นแสดงว่าผมเริ่มปล่อยผมดองแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ